มาจ้ากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องจ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้ำตกนะคะพร้อมกับ ผักกับบักพริกพี่น้องใส่กะปิแซ่บๆน้ำกันจ้ามามากินข้าวนำกันจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนจ้ามาพอกันที่เวลาจะพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะหน้าพี่น้องคะมื้อนี้กินนี่นี่แล้วก็เสียงตีดตีดนี่คือว่า ใส่เครื่องปั่นไฟเปิดพัดลมพี่น้องจ้าไฟดับโอ้ยมาก็ได้
มืดมืด
มามาพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้เป็นบ่ทรงบ่ซวงมันฮ้อนพร้อมเลยแห่งอยากกินฮ้อน
เอาหมอแคนเมื่อแล้วบ่
ๆเมื่อแล้วเพื่อนกลับแล้ว อาวาน อืม ไฟดับพี่น้อง
อะไรนะคะ จะเอาอันนี้เหรออืมผักที่กรอบดี
อาวานเห็นหมายังนอกก็ใจพี่น้องจ้า
อร่อยไหม
อันนี้ก็เด็กๆนะคะอยู่ในนี้
เลี้ยงลูกไปนำจากมื้อนี้ว่าง
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เนื้อน้ำตกอาวานมามีจะเปียได้ป่ะเนี่ย ตามค้ากล่องมามีได้ป่ะเนี่ยเบิ่งหนูพี่น้องจ้า โอ้ยเนาะ อืม อืม อืม
ทำเนาะ
จับ
หาบะอิ่มมาเลยเนี่ย
อืม อืม นั่น อืมอืม จับ มากคนไปเฮ็ดฟันเด้อพี่น้องจ้าคุณหมอนัด หืม ผมทำไม่ได้
ตำส้ม เอาน้ำส้ม
ไม่มี ตอนนี้ตอนนี้ยังเฮ็ดท่านอะไรบอกคุณ
ใส่น้ำ ใส่น้ำแข็ง
มันมาได้
ยังเฮ็ดท่านอะไร
มันมีมีแต่แบบปั่น
น้ำผลไม้ก็ไม่ได้
เอาอัน เราซื้อในตัว
บอกให้ลูกค้าซื้อในตัว ไฟดับพี่น้องเบิ่งแบบปีจะเปีย อันไฟดับแล้วมันน้ำปั่นบ่ได้ ยังลูกก็ได้ขอโทษหลายๆด้วยจ้ะ
ห่าว
อืม อืม อืมอืมอืม เฮง กินขนมไหมกินขนมก่อน อืมอืม อ่ะเจ๊ อืม ครับ
เมื่อเจอดึงสายไฟ
อืม ก็จะเฮ็ดไฟอยู่หน้าบ้านทิพย์นี่ล่ะจ้ะ อืม
อืมเงินจากน้ำผักอะไร
ผักกรอบๆบักพริกกะหวาน
ผักกรอบหากินยากเลยจ้ะ
อืม ปลาบ่ อืม ลูกค้ามาคือปลา
อยากขายปลาด้วยค่ะพี่น้อง
อืม
ด่วนๆมาสั่นเอาก๋วยเตี๋ยวธรรมดาบ่ต้องเอาเนื้อ
โอ้ยหอนพี่น้องจ้า อิจฉาพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะเย็นๆ อืม บ่ได้แซ่บเล่นๆนะพี่น้องแซ่บอีหลี ไปให้น่ะกินข้าวมาแล้วจ้ะมากินน้ำทิพย์ ก๋วยเตี๋ยวก็ผักฟรีนะคะหยิบฟรี นึ่งแต่กรอบๆแซ่บๆพี่น้อง อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม
กินต่อจ้ะพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวไปได้
ก็เป็นบ่หามของมึง ผมมาหามปั๊มอืม
ก๋วยเตี๋ยวฮ้อน
อืมไฟดับ
เพื่ออย่างมากคือในน้ำปัน มันร้อน
ถ้าดับหน้าหนาวสิบ่ว่าหยังเลยเนาะบ่ได้ดับดอกพี่น้องจ๋าเพิ่นเฮ็ดไฟ เพิ่นเพิ่นก็แจ้งให้เรารับรู้ตั้ง เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
แม่น
แบตก็อย่าหมดเด้อพัดลม
สิปิดอีกแล้วจ้ะพี่น้องจักหน่อย
อืม
แต่มันหมด แบตเตอรี่ได้ไหม
ยังก่อน
มันแข็งบดอยู่บ่
แข็งบด คนคนฮ้อน นี่ตัวเขาว่าฮ้อนตายเนาะ
อืม ดับเหมือนมือเนาะ สี่ห้าโมงหกโมงพู้นเนาะ
นับภาษาหยังบ้านเฮา คนคือเฮาแต่สร้างไฟเพิ่นยังอยากกินน้ำแข็งใส
มันร้อนแดดโพด
อืม อร่อย ก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวซะสองๆมื้อนี้
แห้ง
เออบ่ได้ฮะ บ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวหลายมื้อเลยเด้
เมื่อวานกินหยังคะ
กินข้าวนั่นแหละ อยากกินก๋วยเตี๋ยวกับบักพริกนะ อืม
แป้งบ่เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อือเออกินบ่เป็น
อืม
กะปิคือกัน
อืม อืม สมอยาก
โอ้โหกระแสบ
ที่ช่วยอยู่พุ่น ลูกง่ายๆแบบนั้นไป น้องตาว่าจะไปเอาที่ชัวลืม อยากใจน้องเธออยู่แล้ว
อ้าวนี่ก็เย็นเนาะ แม่ของน้ำไม่ยังเป็นดี เอาสิ
อ๋ออยากเช็ดขี้มูก ไอ้ดำ ชิด อืม เนี่ย ขายให้อ่าน
หอมขายของให้พี่น้อง แล้วก็ค่ะ
อืม
ขายเขาคือบอกว่าหนึ่งขาย
หืม ใครบอก
อ๋อ
นี่มา
ว่านี่ก็แล้วแต่เขาสิบอกกัน เว้ย
ต้องเผ็ดต้องแซ่บแต่ก็สู้ตายทั้งห่อน ห่อนไร เขาบอกบอกพริกเนี่ยฮะ อืมอืม ลูกร้องแล้วน่ะลูกอยากกินนมแล้ว
ไปกินนม
เหนือละลายในปากวะ
อืม ทั้งแซ่บทั้งอิ่ม
มาตุ้ม
อิ่มจักอิ่มยังเนี่ย อิ่มน้ำพี่น้อง
กินน้ำไหลมันหอน
มันฮ้อน ฮ้อน อืมไก่นั่นสิได้ปิดพัดลมแล้ว อืมมันเรียบ แซ่บคือเก่า
อืม พริกเหลือ
เหมือน
อืม สมอยาก
โพดโพโพดเนาะพี่น้องพู้นนะเบิ่งดู กองบักพริก อ่ะกินไหม
มันบอกกวางบักพริก
กองบักพริกหลายโพดหลายโพกินหยังกะดอกกะเดี้ยบ้านบ่เผ็ด
ครับ อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วเด้อ
อืมมันน่ารักหัวใจ
มาซดน้ำ
ที่มักสดน้ำหากินกับผัก อืมโอเคน้องอิ่มแล้ว กินโซ่พี่น้อง อิ่มแล้วก็สิเอ็นไก่อยู่ทางนี้ล่ะ
แม่นนอนพักสายตาจักเบิดมื้อแลง
ขอบคุณทุกทุกอ่าคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยพี่น้องค่ะมื้อแลงเฮากะต้อนรับลูกค้า วี ไอ พี ต่อคือเก่า
บรรเลงอีกค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
แต่นี่ก็ทันได้ส่วง
อืมนั่นน่ะสวงสองมือเลยพี่น้องจ้าขอบคุณพี่น้องที่มาอุดหนุนเด้อจ้ะไว้พอกันคลิปหน้าเนาะ
มีดน มีดนตรีสดคือเก่าพี่น้อง
จ้า เรียนดนตรีสดมาสองมือก็เลยพากันเป็นทรงลงซิ่งเล้งแหน่จักหน่อยพี่น้องค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ทิปกับน้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ